มาค่ะ มารับชุดจัสตินกันนะ ทำตามนี้ได้เลยค่ะ ตามลูกศรที่พี่ mark ไว้เลยนะ เข้ามาตามลูกศรแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเห็นรูปจัสตินตรงนี้นะ ก็กดตามเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็รอโหลดนะ ถ้ามันมีให้กดข้ามก็กดข้ามทั้งหมดได้เลยนะทุกคน จะได้ไม่ต้องอ่านข้อความให้เสียเวลานะ นี่เสร็จแล้วมันก็จะมีภารกิจให้เราทำนะ พอทำเสร็จตามที่เขาบอกก็กดรับทั้งหมด แล้วก็มากดตรงกล่องตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้รับชุดจัสตินไป นอกจากจะได้รับชุดจัสตินไป เจ็ด วันนะคะ ทุกคนจะได้รับ skin ตัวนี้ด้วยนะ เป็นแบบถาวรนะคะ เป็นการเพิ่ม อี พี นะคะ ใช้ร่วมกับ K ก็จะดีเลยทีเดียวค่ะทุกคน ก็ลองไปใช้กันดูนะคะ นี่แล้วก็มาเต้นหน้าล็อบบี้กันค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ก็ลองเข้าไปดูนะคะ อย่าลืมนะ เดี๋ยวหมดเขตก่อนนะคะ